สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ กับผมจ๊อบกราวิตี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่า รถก็ติดลม โอ้ไม่ คือว่าวันนี้ครับผมจะไปเที่ยวเขาปะน้อยกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคนะครับ ก็ผมจะเอาเลยรถคันนี้ไปรถคันนี้พี่ผมจะเอาไปใช้เรียนนะครับ ทีนี้ พอลงมาจากบ้านตรงนู้นปุ๊บ ลงมาตรงนี้ ติดโคลนครับ โอ้โห ขึ้นกันหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้ ก็เลยเอารถคันนี้มามัดเชือกไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนู้นนะ เอารถคันนี้มา พอดันเข้าไปข้างในอีกอ้าวติดอีก โอ้โห นี่ก็ต้อง ใช้พอใช้แม่แรงเล็กยกคันนู้นก็ยกไม่ได้ยกไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง เอาแม่แรงใหญ่มา ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ ซึ่งพ่อของผมก็กำลังไปหาอยู่ ก็ผมก็จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันว่าธรรมชาติเป็นไงนะครับ ที่เขามันน้อยแถวติดชายแดนพม่า นะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอด และตอนนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นะเพราะมันติดโคลนสองอันเลย บ้านผมไม่รู้มันเป็นหาเลยมันติดโคลนกันโอ้โหดิน เหยียบมาดูดิถามผมนี่โอ้โห นะ ไง โอ้โหเละเลย ก็น่ามาบอกกล่าวแค่นี้นะครับ คือมาบอกเอาไว้ก่อนว่าโอ้โหมันเลทมากเลยเดี๋ยวต้องไปรอพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าวันนี้วันที่แปดนะจะรอวันที่เก้าวันที่สิบก็ได้ โอเคครับก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ